ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม 12S อีกแล้วนะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมาทำนะครับนะประเทศทั้งหมดในทวีปยุโรปนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยนะครับอัลเบเนีย แอนโดราออสเตรีย ไม่ใช่ออสเตรเลียนะ เบลารุส อันนี้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้ เบลเยียม บอสเนียแอนด์เฮอร์ซิโกวีเนีย อันนี้อ่านชื่อยากเหลือเกินนะฮะ นมบัลแกเรีย โครเอเชีย ไซปรัส เซ็กรีพับลิกก็ไม่ใช่เช็กรีพับลิกนะแต่ตะกี้หยอก เดนมาร์ก เอสโตเนีย ฟินแลนด์ ฝรั่งเศสเสฝรั่ง กลับมาได้แล้ว เอ้ยไม่ใช่ เยอรมนี กรีซ ฮังกี้หิว เอ้ยไม่ใช่ ฮังการี ไอซ์แลนด์ ที่มันขาวๆว่าขี้เกียจตัดนะ โอเค ไอร์แลนด์ ประเทศพิซซ่า แล้วก็สปาเกตตี้ แล้วก็ขนมปังบาเก็ต ขนมปังบาเก็ตแบบฝรั่งเศสไอ้โก้เอ้ย โคโซโว หรือโคโซโวอะไรก็ได้ ลาดพร้าวไม่ใช่ ลัตเวีย ประเทศเลิกเตนสไตน์อ่านยากเหลือเกินนะลิทัวเนีย ลักซัมเบิร์ก นอร์ทมาซิโดเนีย มาลตา มาลโดวา เมา เอ้ยไม่ใช่ หลอนแล้วกู โมนาโค จะว่าไปแล้วตรงกลางมันเหมือนกับฟันอะไรสักอย่างเลยนะ มอนเตเนโกร เนเธอร์แลนด์หรือว่าฮอลแลนด์ นอร์เวย์ไม่ใช่นอร์เวย์ ที่จริงมันใช่นอร์เวย์แหละ แต่ก็ไม่ใช่โนเวย์นี่เนาะ โปแลนด์ โปรตุเกส โรมาเนีย รัสเซีย อีกแหละ ประเทศนี้มันใหญ่จริงซานมาริโน อ่านไปอ่านมาก็เหมือนมาริโอเหมือนกันนะ
Mario!
เซอร์เบีย สโลวาเกีย สโลวีเนีย สเปน พิวดีพายไม่ใช่โซ ไม่ใช่สโล ไม่ใช่ อะไรวะ สวีเดน เปิดปิด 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 สวิตเซอร์แลนด์ ยูเครน สหราชอาณาจักรหรือประเทศอังกฤษ และก็มาถึงประเทศสุดท้ายเลยนะครับผมนะ ก็คือประเทศวาติกันซิตี้นะครับผมก็เป็นประเทศที่เล็กที่สุดในโลกนะฮะก็มีคนอยู่ไม่ถึง1,000คนนะ ก็เป็นประมาณบาทหลวงนะครับ ก็อยู่ในประเทศพิซซ่านั่นแหละครับเอาละครับก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับประเทศในประทวีก็จบไปแล้วนะครับสำหรับประเทศทั้งหมดในทวีปยุโรปนะฮะถ้าอยากให้ทวีปอะไรต่อไปนะฮะก็คอมเมนต์เลยนะ ก็นั่นแหละ ก็ลงคลิปทุกวันนะคะนะฮะแล้วก็กดติดตามเลยนะครับบ๊ายบาย.